กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมา ไม่เชิงว่ารีวิวแล้วกันก็ถือว่าเป็นรีวิวแหละเนาะ ก็จะมาเป็นรีวิวตัว DIO นั่นเองครับเป็นตัวรับตัวใหม่นะที่หลังจาก Anime Vanguard อัปเดตมานะก็ stat ก็ประมาณนี้ครับแมทของผมก็ damage ก็เป็น Z บวกนะครับ speed เป็น Z ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น Z บวกนะสำหรับตัว DIO นะก็เป็นตัวที่ใช้เวลา <laughs> ในการฟาร์มแล้วก็หายากอยู่นะกว่าจะออกนะผมก็เปิดฟาร์มทิ้งไว้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-4 วันอะกว่าจะออกอะไหนจะต้องมาหาของ EVO แล้วก็ทำ takedown ของมันเนี่ยกว่าจะถึงหมื่น น่าจะใช้ประมาณ 12,000 13,000 มั้ง takedown ของตัว DIO นะกว่าจะเอามาEVO ของมันได้นะ ก็ถือว่านานเหมือนกัน DIO เนี่ยของผมเนี่ยยังไม่ได้ใส่ buff นะก็คือจะรีวิวแบบ no buff นั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัว DIO เนี่ยความสามารถเป็นไงเนี่ย เหมือนเห็นมันผ่านก็เห็นว่ามันหยุดเวลาได้อยู่มั้งใช่ไหม ก็ ไม่เป็นไรถือว่าไปดูใน การรีวิวพร้อมกันเลยแล้วกันว่าผมก็รีวิวให้ดูแบบสดๆเลยแล้วกันนะไม่ได้แบบไป ดูหรืออะไรมาทั้งนั้น เอาแบบสดๆเลยแบบเรียวๆเลย ไป มาครับก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับสำหรับการ รีวิวตัว DIO ของเรานั่นเองนะครับ ตัว DIO เนี่ยวางเริ่มต้นใช้เงินก็คือ 1,800 นะครับ ซึ่งวางได้สูงสุดก็คือ3ตัวนะอันนี้อิงจาก ที่เกมมันบอกเลยนะ3ตัว วางได้สูงสุด3ตัวนะครับ แล้วก็ สำหรับ passive ของตัว DIO เนี่ย passive ของมันเนี่ยจะเพิ่ม damage บวก 0.3% นะครับไม่ใช่เพิ่ม 3% นะฟังดีนะเป็น 0.3% นะครับเพิ่ม damage เนี่ยเป็นเวลานั่นเองครับต่อ unit ที่เข้ามาอยู่ในวงการโจมตีของตัว DIO เนี่ยสูงสุดก็คือ 30% แล้วก็ส่วน passive ต่อไปนะครับจะมาในอัปเกรดที่6นั่นเองครับ เมื่อไม่พูดพร่ำถึงก็ไปกันต่อเลยครับแล้วก็ อัปเกรดขั้นที่1เนี่ยใช้เงินการโจมตีเนี่ย 2,600 นะครับอัปเกรดขั้นที่2เนี่ยใช้เงิน 3,700 นะ แล้วก็อัปเกรดขั้นที่3เนี่ยจะได้ท่าใหม่นะครับเป็น Are you ready นั่นเองนะครับ ซึ่ง DIO เนี่ยหลังจากวางเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป็นวงกลมนะครับวงกลมไม่ถือว่าเล็กมากนะแล้วก็ไม่ใหญ่นะ แล้วก็ อัปเกรดต่อไปครับใช้เงิน 4,700 ครับบอกกับว่าเพิ่มท่าใหม่ขึ้นมาครับแล้วก็ วงการโจมตีเนี่ยเพิ่มนะครับวงจากวงเล็กๆเมื่อกี้จะ เพิ่มเป็นวงใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ อัปเกรดต่อไปเลยแล้วกัน ไป ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนที่ผมเคยรีวิวคลิปนะคลิปก่อนหน้านู้นมั้งใน Anime Vanguard นะ ก็ ผมจะรีวิวโดยที่การ ไม่บอกอะไรเยอะนะเกี่ยวกับตัว damage หรือระยะ cooldown หรือวงการโจมตีที่มันแบบ เพิ่มขึ้นนะเพราะว่า มันก็ ไม่รู้จะบอกไปทำไมนะเพราะว่า อย่างเราก็ไม่ได้แบบมาสนใจตรงนั้นอยู่แล้วนะส่วนมากในคนที่เล่นนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ จะ อย่าเอาไปดราม่าแล้วกัน <coughs> อัปเกรดต่อไป ทีนี้พออัปเกรดต่อไปนะครับจะเป็นอัปเกรดที่ 6 นั่นเองซึ่งจะได้ท่าใหม่เพิ่มมาเป็นท่า The World นั่นเองครับใช้เงินในการอัพ 10,000 นะ แล้วก็ The World เนี่ยเวลาหลังจากที่เรากดใช้นะครับระยะการ cooldown จะอยู่ที่ 135 นะ ลด speed ของตัว Dio ลง 5% นะครับต่อการโจมตีที่อยู่ในช่วงเวลาของ The World นะสูงสุดลบ 25% นะครับอันนี้ก็ ถ้าผมอธิบายผิดก็ขออภัยนะครับก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะแล้วก็ไม่ได้ไปหาดูรีวิวในช่องอื่นมาก็คือ แค่กว่าจะฟาร์มตัวได้ก็ใช้เวลาไป 3-4 วันแล้วไหนจะเอามา หาของ EVO ไหนจะเอาไปทำ takedown ของมันอีกนะ ก็ถ้าพูดผิดอะไรก็ขออภัยจริงๆครับก็ เดี๋ยวกดให้ดูแล้วกัน ไป The World ปึ๊บ เฮ้ย เจ๋งว่ะ meta เลย ให้เป็น meta เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ เจ๋งว่ะ หยุดเวลาทั้ง map นะครับ สำหรับตัว The World ของเรา โอ้แปลใครที่มีแบบ buff Monarch นี่คือแบบสุดยอดเลยทีนี้ เจ๋งเจ๋ง ซึ่งตัว ดีโอนะครับพออัปเกรดขั้นที่8เนี่ย ไม่ใช่8เนี่ยอัปเกรดขั้นที่9เนี่ยจะมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมานะเป็นท่ามีไทม์นั่นเองครับใช้เงินการอัพ 18,000 นะ เอ้ย แต่ตีเป็นวงใหญ่เฮ้ยอะไรวะโอ้โคตรเท่เลย ตีแต่ละที โอ้เจ๋งว่ะ ทำอะไรได้วะเนี่ยมีไทม์ เดี๋ยวดูหน่อยดิ อ๋อ ตีปกติแหละเท่ๆเฉยๆมั้งเนี่ย เนาะตีเท่ๆเฉย ไป อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ อัปเกรดขั้นที่ 10 นะครับ Dio เนี่ย อัปเกรดได้แค่ 10 ขั้นนะ damage สูงสุดอยู่ที่ 31,450 นะครับ cooldown 7.7 วิ ระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 43.1 นะ 43.1 อันนี้ของผมเป็น no buff นะ ก็ถือว่าเยี่ยมนะ เป็นยิ่งหยุดเวลาได้อีกมี buff โมนานี่แจ๋วเลย ก็สำหรับตัว Dio นะครับ ใช้เงินในการอัพตั้งแต่ ขั้นแรกเนี่ยจนถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยกัน แต่อันนี้จาก 590,000 นะ อัพจนถึงขั้นสุดท้ายนะ อัพไปรัวๆเลย ใช้เงินประมาณ 100,000 นะครับ 100,000 อัพตันนะ ตั้งแต่ ขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ การรับชมจนจบแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอโปรโมตตัวเองหน่อยแล้วกันก็ผมก็รับฟาร์มนะ รับฟาร์มแบบ Anime Vanguard Anime Reborn แล้วก็ Anime Realm นะ ใครสนใจเนี่ย ทักแชทเฟซ มาได้นะครับ ราคาก็ถือว่าไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงก็แล้วกันครับ เพราะว่ามันก็ ถือว่าเป็นแบบ ค่าแรงแล้วก็ค่าไฟหน่อยเนาะ ก็สำหรับคนที่สนใจจ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์เฟซไว้ใน description แล้วก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะ สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ มาสอบถามก่อนได้ครับ ไม่ว่ากัน ก็ขอบคุณสำหรับคนที่รับดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ แล้วก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ผมก็ ไม่ได้แบบไปดูรีวิวช่องอื่นมานะ ก็มารีวิวให้ดูแบบสดๆไปเลยนะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็ไม่ได้อยู่แล้ว ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ แล้วก็มาแปลพยายามแปลให้ก็แล้วกัน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกัน เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ